อีฟันและต้วนกู่ต่างตกตอลึกงออะไรกันเขาทำได้ไงกันอีฟันกับต้วนกู่นั้นแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองถ้าเขาไม่ได้เห็นสถานการณ์นี้กับตาตัวเองอูซิงนั้นเห็นได้ชัดว่าเขานั้นอยู่ระดับสี่เกือบจะถึงเทพฝึกกอหัดด้วยซ้ำแต่เพียงเพราะไม้เท้าก็ทำให้เขาตายโดยที่เขาไม่รู้ตัวทั้งสองนั้นตัวสั่นอย่างมากขนาดอูซิงระดับสี่ยังตายเพียงแต่ชี้แล้วพวกเขาทั้งสองที่อยู่ขั้นที่สามจะไปทำอะไรได้เซเหวยเหวยนั้นมองไม้เท้าตัวเองอีก ยี่สิบห้า ชั่วโมงถึงจะใช้เอฟเฟกต์ได้อีกครั้งแต่เพียงช่วยพริบตาเซอย่างซอวาได้ตวัดดาบไปทางต้วนกู่เซอย่างซอวันนั้นเพิ่งขึ้นมาอยู่ระดับหนึ่งต้วนกู่เห็นอย่างนั้นเลยดูถูกเซอย่างซอวาและใช้เพียงมือเปล่าเพื่อหยุดคลื่นดาบนั้นแต่พอคลื่นดาบนั้นมาถึงและมันฝ่าทะลุตัวเขาไปต้วนกู่นั้นไม่สามารถป้องกันได้เพราะดาบนั้นมีเอฟเฟกต์คือสามารถโจมตีได้โดยตรงไม่สนการป้องกันใดๆพลังคลื่นดาบนั้นได้ฝ่าวิญญาณของต้วนกูจากนั้นต้วนกูก็ล้มลงไปและตายไปในที่สุดในตอนนี้อีฟันนั้นกลัวจนแทบสติหลุดบอยเขาได้ใช้ไอเทมเพื่อส่งตัวเขากลับไปยังด้านในถ้ำหุบเขามังกรแดงชายปริศนานั้นมองไปที่อีฟันอีฟันที่ตื่นกลัวนั้นรีบลุกเขาไปหาชายปริศนานายท่านพวกมันล้วนแล้วแข็งแกร่งมากข้าเกรงว่าแม้แต่ท่านก็ไม่อาจสู้พวกมันได้ชายปริศนานั้นไม่พอใจคำพูดของอีฟันมากนักในฐานะที่เจ้าเคยติดตามข้าและสร้างผลงานให้แก่หุบเขามังกรในครั้งนี้ข้าจะไว้ชีวิตของเจ้าถ้ามีครั้งต่อไปข้าจะจัดการเจ้าหลังพูดจบชายปริศนาก็หายไปและไร้ร่องรอยเซอย่างซอวันนั้นรู้สึกตกใจที่อีฟันหนีไปได้โดยที่เขาไม่รู้ตัวแต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้พวกเขาจำเป็นต้องรีบไปช่วยซาหลินหลินก่อนที่จะสนใจสิ่งอื่นพี่สาวพี่ชายจะมาช่วยพี่สาวจริงๆใช่ไหมสาวน้อยตาเป็นประกายและคาดหวังแน่นอนพี่ชายต้องมาช่วยและพี่สาวคนนี้ก็จะช่วยเจ้าด้วยซาหลินหลินเอามือลูบหัวสาวน้อยเบาไม่สาวน้อยยิ้มและอบอุ่นภายในใจ แกรกแกรกเสียงแอร์ตกออกมาจากบนท้องฟ้าแสงสีเสียงส่องสว่างดังลั่นทวท้องฟ้าเหล่านกบินหนีกลับปรากฏการณ์ประหลาดและมีรูปร่างมนุษย์ยืนเหนือมิตินั้นเทวสอด่วน เสียงระบบแจ้งเตือนกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั้งสามตกใจสิ่งใดกันที่จะออกมาจากมิตินั้นในที่สุดแกเจ้านักปราณในที่สุดข้าก็ได้เจอแกสักทีเสียงดังสนั่นไปทั่วหุบเขามังกรแดงแรงกดดันมหาศาลที่แอบหอล่อออกมาจากชายคนนี้หยีฟันมองดูและยิ้มเยาะในที่สุดนายท่านของมันก็ออกมาปรากฏตัวนายท่านหลานเลยอหยีฟันพูดพร้อมประสานมือเคารพเจ้ามันไร้ค่าจงหายไปซะหลานเลยอยิงพลังไปยังอีฟันพลังแค่เล็กน้อยของหลานเลยอก็เพียงพอที่จะจัดการขยะอย่างอีฟันอะไรกันยูกิโนะตกตะลึงกับภาพที่เห็นแข็งแกร่งแข็งแกร่งจริงๆยูกิโนะและเซยังซอวาต่างพากันตกตะลึงส่วนเซเหวยเหวยนั้นยิ้มไม่เลวนี้พลังของแกหลานเลยอตกใจทำไมปราดผู้นี้ยังใจเย็นได้อีกละหลานเลยอนั้นมีพลังระดับเจ็ดแต่เซยังซอวานั้นแค่ระดับสองเจ้ามันอ่อนแอมีพลังแค่ระดับสองคิดหรือจะสู้กับข้าได้หลานเลยอตกใจเข้าไปอีกเมื่อมองไปยังเซยังซอวาพพลังระดับแปดได้ไงกันในตอนนี้หลานเลยอนั้นสั่นกลัวเป็นอย่างมากในระหว่างที่หลานเลยอกำลังตกใจอยู่นั้นพลังคุมเวลาเซเหวยเหวยก็เริ่มทำงานข้าขยับตัวไม่ได้นี่มันอะไรกันยักษ์เสียงร้องดังสนั่นท้าวอทั้งท้องฟ้าหลานเลยอบาดเจ็บอย่างหนักทันใดนั้นเซเหวยเหวยพลังก็กลับมาขั้นสองดังเดิมแกใช้ความสามารถอะไรทำไมถึงเพิ่มพลังเหนือกว่าข้าได้ หลานเลยอตกใจในตอนนี้เขานั้นบาดเจ็บอย่างมาก เจ้าก็น่าจะรู้ในตอนที่ข้าสู้กับจอมมารพวกมันล้วนแล้วมีระดับห้าระดับหกส่วนจอมมารนั้นระดับเจ็ดเหมือนแก เซหยางซอวาตกตะลึงอะไรกันจอมมารนยออยู่ระดับเจ็ดเซเหวยเหวยซ้อนพลังเอาไว้เท่าไรกัน ยูกิโนะก็ตกตะลึงไม่ต่างกันหลายเหล่านั้นใช้ไอเทมและเขาก็หายวาปอไปลอยแยกมิติบนท้องฟ้าก็กลับมาดังเดิม ทั้งสามรีบเข้าไปในถ้ำมังกรแดงและตามหาซานหลินหลินส่วนยูกิโนะนั้นก็เรียกหาเด็กคนหนึ่ง มีนะ ยูกิโนะตาโดนเรียกหาเซหยางซอวันนั้นตอนนี้ในใจเขาตื้นเต้นและดีใจและตะโกน หลินเธออยู่ไหนอซานหลินหลินที่ได้ยินเสียงของเซหยางซอวันนั้นก็ได้ออกมาจากที่ซ่อนเพราะมีเด็กอีกคนที่ยืนอยู่ข้างๆก่อนหน้านั่นซานหลินหลินได้แอบออกจากกรงขังได้เธอจึงจะหลบหนีออกไปพร้อมกับมีนะแต่ก่อนที่จะไปก็ได้ยินเสียงของเซหยางซอวาเซหยางซอวายิ้มและถามเด็กคนนั้นเป็นอะไรกับเธอหรอซานหลินหลินจึงเล่าให้เซหยางซอวาฟังเกี่ยวกับนีนะเซหยางซอวาจึงเข้าใจว่ามีนะคือน้องของยูกิโนะและเซหยาซอวาก็ได้เรียกยูกิโนะมาหามีนะเมื่อทั้งสองเจอกันก็ร้องไห้และกอดกันจากนั้นทุกคนก็ได้เดินทางกลับไปเมืองและก็พูดเกี่ยวกับถ้ำลึกลับนั้นมันคือถ้ำที่เอาไว้ทดสอบผู้คนและระดับความแข็งแกร่งของคนที่เขาไปนั้นก็เพิ่มขึ้น